พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดบวรนิเวศวิหารและวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม เวลา 16:50 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาและเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณีไปยังพระอุโบสถวัดบวรนิเวศวิหารในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน โอกาสนี้ทรงรับผ้าไตรจากเจ้าพนักงานสุภรัตน์ทรงวางผ้าไตรเหนือพานแว่นฟ้าซึ่งตั้งอยู่หน้าอาสน์สงฆ์ใกล้เจ้าอาวาสแล้วเสด็จขึ้นไปบนฐานชุกชีทรงชักสายสูตรห่มผ้าทรงสะพักพระพุทธชินสีพระประธานพระอุโบสถ แล้วทรงห่มผ้าทรงสะพักพระพุทธสยามาภิวัฒนบพิตรภูมิพลสหัสธิวัฒน์ราชกาลีปัณณสวัสดิ์ศรีอุภัยมหามงคลพระพุทธรูปประจำพระชนมพรรษา 50 พรรษาพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และทรงห่มผ้าทรงสะพักพระพุทธวิโลกนญาณบพิตรสิริกิติ์ธรรมโสติมงคลพระพุทธรูปประจำพระชนมวารสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา จากนั้นทรงพระสุหร่ายพระวิสูตรทองหน้าพระพุทธชินสีพระประธานพระอุโบสถทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธชินสีและทรงจุดเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร จากนั้นทรงหยิบผ้าห่มสำหรับพระประธานที่วางอยู่บนผ้าไตรพระราชทานเจ้าพนักงานภูษามาลาแล้วทรงหยิบผ้าไตรที่ผ่านแว่นฟ้าพาดระหว่างพระกร ทรงว่านโมตัสสะจบสามหนแล้วทรงกล่าวคำถวายผ้าพระกฐิน ทรงวางผ้าไตรไว้บนผ่านแว่นฟ้าทรงประเคนผ้าไตรและเทียนปาติโมกข์แด่พระสงฆ์รูปที่สอง โอกาสนี้ทรงจุดธูปเทียนถวายสักการะพระรูปสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์และพระอัฐิสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวร เจริญสุวัฒโนพระราชกรรมวาจาจารย์ทรงทอดผ้าไตร5ไตรพระสงฆ์5รูปสดับปกรณ์จากนั้นทรงถวายเครื่องบริวารพระกฐินแด่พระสงฆ์ผู้ครองผ้าพระกฐินทรงหลั่งทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการแล้วทรงลาพระสงฆ์
จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังตำหนักเพชรทรงเปิดนิทรรศการพระมหาสมณานุสรณ์ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งจัดขึ้นในวาระครบ 100 ปีแห่งการสิ้นพระชนม์ของสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ 10 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์และองค์การยูเนสโกได้ประกาศร่วมเฉลิมฉลองในวาระดังกล่าวโดยวัดบวรนิเวศวิหารและคณะกรรมการอำนวยการจัดกิจกรรมพระมหาสมณานุสรณ์ร่วมกันจัดขึ้นเพื่อเผยแพร่พระประวัติและคุณูปการ
ชาวไทย ในประการอันสำคัญยิ่ง พัฒนาบ้านเมือง ได้สำเร็จนั้น ต้องพยายามอุทิศ สร้างระบบการศึกษา
ให้เป็นที่ประจักษ์ทั้งในและต่างประเทศ
โดยสมเด็จพระมหาสมณการศึกษา
ประกอบกับปี 2564 เป็นปีแห่งการครบ 1 ศตวรรษ
ชั้นประถม
การประกาศใช้พระราชบัญญัติการประถมศึกษา พ.ศ. 2464 ที่ทรงเป็นกำลังสำคัญในการวางรากฐานการศึกษาประชาบาลให้เป็นปึกแผ่นมั่นคงตลอดจนการออกกฎหมายบังคับให้เด็กไทยทุกคนเข้ารับการศึกษาในระบบของโรงเรียนในปีสุดท้ายแห่งพระชนชีพ นิทรรศการจัดขึ้นใน 3 หัวข้อ 4 รูปแบบคือพระมหาสมณานุสรณ์นิทรรศการนิทัศน์อุทาหรณ์นำเสนอพระประวัติและผลงานของพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสพระมหาสมณานุสรณ์จดหมายเหตุทรงเป็นปราชญ์ผู้ปราดเปรื่องทางด้านการศาสนาการศึกษาวัฒนธรรมการปกครองและการต่างประเทศที่จัดแสดงต้นฉบับของพระนิพนธ์ต่างๆจดหมายตอบโต้ระหว่างพระมหาสมณเจ้าพระองค์นั้นกับพระมหากษัตริย์พระราชวงศ์ตลอดจนผู้นำศาสนาและนักวิชาการพระมหาสมณานุสรณ์ตามรอยพระบาทนำเสนอเรื่องราวสมัยที่ทรงผนวดและประทับปกครองวัดบวรนิเวศวิหารและพระมหาสมณานุสรณ์นิทรรศการออนไลน์นิทรรศการเสมือนจริงที่สามารถเข้าชมได้ในระบบออนไลน์นำเสนอข้อมูลของนิทรรศการออนไซต์ได้ครบถ้วนทั้งบรรยากาศเพลงภาพภายในภายนอกภาพยนตร์สารคดีเสียงประกอบและเส้นทางต่างๆโดยเปิดให้เข้าชมได้ตั้งแต่วันที่ 30 ตุลาคม 2564 จากนั้นเสด็จลงจากชานพระระเบียงตำหนักเพชรสมเด็จพระวรรณรัตน์เจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหารและพระเถระผู้ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์ประกอบด้วยพระธรรมวิสุทธาจารย์พระธรรมวชิรญาณพระธรรมศักยวงศ์วิสุทธิ์และพระเทพวชิรมุนีถวายของที่ระลึก
เวลา 18:17 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินเป็นวัดที่2โอกาสนี้ทรงรับผ้าไตรจากเจ้าพนักงานสุภรัตน์ทรงวางผ้าไตรเหนือพานแว่นฟ้าซึ่งตั้งอยู่หน้าอาสน์สงฆ์ใกล้เจ้าอาวาสแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธชินราชพระประธานพระอุโบสถทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงหยิบผ้าห่มสำหรับพระประธานที่วางอยู่บนผ้าไตรพระราชทานเจ้าพนักงานภูษามาลาแล้วทรงหยิบผ้าไตรที่ผ่านแว่นฟ้าพาดระหว่างพระกร ทรงว่านโมตัสสะจบ3หนทรงกล่าวคำถวายผ้าพระกฐินทรงประเคนผ้าไตรและเทียนปาติโมกข์แด่พระสงฆ์รูปที่2แล้วถวายเครื่องบริวารกฐินแด่พระสงฆ์ผู้ครองผ้าพระกฐินทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการทรงลาพระสงฆ์เจ้าอาวาสวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามถวายของที่ระลึก วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหารไม่ปรากฏหลักฐานว่าสร้างขึ้นเมื่อใดเดิมชื่อวัดแหลมหรือวัดไซทองต่อมาพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานนามใหม่ว่าวัดเบญจมบพิตรซึ่งหมายถึงวัดของเจ้านาย5พระองค์ที่ทรงร่วมกันปฏิสังขรณ์วัดแห่งนี้ และเมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสร้างสวนดุสิตขึ้นทรงทำผาติกรรมสถาปนาวัดขึ้นใหม่และพระราชทานนามว่าวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามอันหมายถึงวัดของพระเจ้าแผ่นดินรัชกาลที่5จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังมณฑลพิธีเททองทรงเททองหล่อพระพุทธรูปจำนวน6องค์ได้แก่พระพุทธรูปปางถวายเนตรพระพุทธรูปปางจงกรมพระพุทธรูปปางสมาธิเรือนแก้วพระพุทธรูปปางห้ามมารพระพุทธรูปปางหน้าปรกและพระพุทธรูปปางสมาธิซึ่งจะประดิษฐานบริเวณต้นพระศรีมหาโพธิ์ในโครงการโพธิมณฑลพุทธานุสรณ์สัตตมหาสถานในโอกาสที่วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามมีอายุครบ120 ปีในปี 2562 จึงได้ดำเนินการสร้างสัตตมหาสถานเพื่อสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีพระราชดำริที่จะจำลองสัตตมหาสถานทั้ง7แห่งถวายเป็นพุทธบูชาไว้โดยรอบต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่ทรงปลูกบริเวณด้านหลังพระอุโบสถด้วยทรงรำลึกถึงการตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมทั้งการเสด็จเสวยวิมุตติสุขบริเวณโดยรอบต้นพระศรีมหาโพธิ์ทั้ง7แห่งแห่งละ7วันซึ่งพุทธสถานอันยิ่งใหญ่ทั้ง7แห่งนั้นเรียกว่าสัตตมหาสถาน โดยทรงศึกษาการออกแบบพระพุทธรูปปางเสวยวิมุตติสุข7ปางในลักษณะมนุษยคติเพื่อเป็นสัญลักษณ์แทนสัตตมหาสถานและการกำหนดทิศของสัตตมหาสถานทั้ง7แห่งร่วมกับสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสยังไม่ทันดำเนินการก็เสด็จสวรรคต ทั้งนี้ในปี 2563 ได้มีการเททองหล่อพระพุทธรูปปางสมาธิใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์เสวยวิมุตติสุขเป็นสัญลักษณ์แทนสัปดาห์ที่ 1 เป็นองค์แรก ส่วนในวันนี้เป็นการเททองหล่อพระพุทธรูปอีก 6 องค์คือพระพุทธรูปปางถวายเนตรแทนสัปดาห์ที่ 2 อนิมิตสเจดีพระพุทธรูปปางจงกรมแทนสัปดาห์ที่ 3 รัตนจงกรมพระพุทธรูปปางสมาธิเรือนแก้วแทนสัปดาห์ที่ 4 รัตนคระเจดีพระพุทธรูปปางห้ามารใต้ต้นไทรอาชปาลนิโคตแทนสัปดาห์ที่ 5 พระพุทธรูปปางสมาธินาคปรกใต้ต้นมุจลินหรือต้นจิกแทนสัปดาห์ที่ 6 และพระพุทธรูปปางสมาธิ ใต้ต้นราชายตนะหรือต้นเกตแทนสัปดาห์ที่ 7 ซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จและกำหนดเปิดได้ในวันที่ 1 มีนาคม 2565
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงเป็นประธานคณะกรรมการตัดสินการประกวดผ้าลายพระราชทานผ้าลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีระดับประเทศ เวลา 13:05 น.วันนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปยังห้องประชุมทรูไอคอนฮอลล์ชั้น 7 ศูนย์การค้าไอคอนสยามทรงเป็นประธานคณะกรรมการตัดสินการประกวดผ้าลายพระราชทานผ้าลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีระดับประเทศซึ่งกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยร่วมกับสภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์จัดการประกวดผ้าลายพระราชทานผ้าลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีขึ้นเพื่อสืบสานพระราชปณิธานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นของไทยเผยแพร่พระอัจฉริยภาพของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาด้านการออกแบบเครื่องแต่งกายสิ่งทอและการอนุรักษ์ผ้าไทยและพัฒนาศักยภาพผ้าไทยให้มีคุณภาพเป็นที่ยอมรับโดยใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นองค์ความรู้และเทคโนโลยีสมัยใหม่
การจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผ้าไหม
ในการพัฒนาต่อยอดสร้างรายได้ให้กับชุมชนพร้อมเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ้าไทยแต่ละประเภทให้เป็นที่รู้จักแพร่หลาย
นะครับของทางชุมขอนแก่นแต่เทคนิคการทอแบบสองตะกอ เป็นสากล สร้างชุมชนอย่างยั่งยืน
โดยมีผ้าส่งเข้าประกวด
นี่
15 ประเภทได้แก่ผ้ามัดหมี่2 ตะขอ
ซึ่งเป็น ต้นไม้ประจำจังหวัดขอนแก่นที่ดีมากนะครับแล้วก็มี
ผ้ามัดหมี่ 3 ตะขอขึ้นไปผ้าขิดผ้ายกดอกผ้ายกเล็กผ้ายกใหญ่ผ้าจกทั้งผืนผ้าตีนจกผ้าแพรวาผ้าลายน้ำไหลผ้าเทคนิคผสมผ้าบาติกมัดย้อมผ้าพิมพ์ลายผ้าปัก
ได้มาตรฐานตราลูกหนุพระราชทาน บรรจุภัณฑ์ของทางกลุ่มสากล สร้างชุมชนอย่างยั่งยืน 65 นะครับจะทำการ
และผ้าเทคนิคสร้างสรรค์โดยแถลงข่าวเปิดรับสมัครวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2564 และจัดประกวดระดับภาค 4 ภาคระหว่างวันที่ 10 ถึง 26 มิถุนายน 2564 มีผู้ประกอบการช่างทอผ้าส่งผ้าเข้าประกวดใน 15 ประเภท รวม 3,214 ผืน มีผ้าผ่านเข้ารอบการประกวดระดับภาค 309 ผืน และในรอบรองชนะเลิศมีผ้าที่ผ่านการเข้ารอบการประกวดระดับประเภท 11 ประเภทรวม 50 ผืน จากผู้เข้าประกวด 46 คน สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงมุ่งมั่นสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการอนุรักษ์ฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรมภูมิปัญญาด้านการทอผ้าการย้อมสีธรรมชาติให้ดำรงอยู่ตลอดไปด้วยพระอัจฉริยภาพได้ทรงต่อยอดผสมผสานมุมมองด้านแฟชั่นร่วมสมัยแต่ยังคงไว้ซึ่งการสืบสานอัตลักษณ์เรื่องราวประจำภูมิภาคและได้พระราชทานแบบลายผ้าชื่อลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีแก่ประสบนิกรชาวไทยซึ่งแสดงถึงพระปรีชาสามารถด้านการออกแบบพร้อมกับพระราชทานพระอนุญาตให้กรมการพัฒนาชุมชนและสภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์จัดการประกวดผ้าลายพระราชทานเพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าและคุณค่าของผลิตภัณฑ์ด้วยเรื่องราวและความหมายชวนประทับใจเป็นการยกระดับผ้าไทยให้มีความร่วมสมัยสามารถก้าวสู่ระดับสากลเพื่อวิถีชุมชนที่ยั่งยืนทำให้เกิดการสร้างงานสร้างรายได้และสร้างความเข้มแข็งให้แก่ชุมชนเศรษฐกิจฐานรากอันเป็นพลังที่จะสืบสานความเป็นไทยให้คงอยู่
ขอเชิญชมวีดิทัศน์พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระมหาสมณานุสรณ์เพื่อเฉลิมพระเกียรติคุณวาระครบ 100 ปีแห่งการสิ้นพระชนม์และในการที่องค์การยูเนสโกรับรองสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลกประจำปีพุทธศักราช 2564
สมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส ทรงเป็นพระมหาบุรุษของชาติเพราะทรงมีพระมหากรุณาธิคุณแก่ประชาชนชาวไทยในประการอันสำคัญยิ่ง คือการพัฒนาคนไทย ให้เป็นคนที่สามารถพัฒนา และรักษาบ้านเมือง ทั้งสองพระองค์ทรงมีพระวิสัยทัศน์ร่วมกันว่าการที่จะพัฒนาบ้านเมืองได้สำเร็จนั้น ต้องพัฒนาคนเป็นอันดับแรก และการพัฒนาคนนั้นก็คือต้องพัฒนาการศึกษา ต้องให้ประชาราษฎร มีการศึกษาอย่างทั่วถึง ทั้งสองพระองค์ จึงได้ช่วยกันคิด สร้างระบบการศึกษาขึ้น ให้คนไทย ได้ศึกษากันทั่วทั้งแผ่นดิน โดยสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส ได้ทรงริเริ่ม สร้างระบบการศึกษาชั้นประถมให้แก่ราษฎรไทยทั่วประเทศเป็นครั้งแรก ทำให้คนไทยได้รับการพัฒนาให้เป็นผู้เป็นคนกันทั่วหน้า พร้อมทั้งสร้างระบบการศึกษาทางพระศาสนาทั้งนักธรรมและบาลีแก่คณะสงฆ์ทั่วแผ่นดิน ชาติจะพัฒนาได้ คนต้องมีความรู้ แต่จะมีแค่ความรู้ไม่มีธรรมะ คนก็จะหันไปในทางทุจริต ด้วยเหตุนี้ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงมีพระราชประสงค์ให้ราษฎรรู้ธรรมะ สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสจึงทรงสนองพระราชดำริ โดยดำเนินการจัดตั้งโรงเรียนขึ้นในวัดทั่วประเทศและให้ภิกษุสามเณร เป็นครูสอน เพื่อเป็นแนวทาง ให้นำความรู้ทางธรรม มาควบคุมหรือชี้นำวิชาความรู้สมัยใหม่ ให้ดำเนินไปในทางดีทางชอบเป็นสัมมาชีพและเกิดมีวิชาจัญญา คือสอนพระพุทธศาสนาขึ้นในโรงเรียนทั่วประเทศเป็นครั้งแรก
เนื่องในวาระที่ประชุมสมัยสามัญขององค์การยูเนสโกครั้งที่ 40 ณ กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส ได้มีมติรับรองให้สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลก รัฐบาลและคณะสงฆ์ไทย ได้ร่วมกันจัดงาน พระมหาสมณานุสรณ์ขึ้น เพื่อเป็นการประกาศเกียรติคุณและเฉลิมฉลองเนื่องในวาระครบรอบ 100 ปีแห่งการสิ้นพระชนม์